สวัสดีมนุษย์คุณเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นนาคอส skin ร่างเทพกันให้ท่านผู้ชมดูนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เป็น skin อ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับสำหรับ skin นี้นะครับส่วนใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผม ผมก็ขอฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมกดมาแบบ โซโล่แรงค์ นั่นเองนะครับผมผมก็จะปิด หูปิดแชททุกอย่างนะครับเพื่อเราที่จะโฟกัสการเล่นมากๆนั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ สำหรับบางคนที่ถามผมนะครับว่าพี่ผมขอแนะนำเพจขาย ไอ ดี เกม rov ที่มี skin rare rank สูง เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกมากกว่า สองร้อย ไอ ดี และเพจนี้ยังรับซื้อ ไอ ดี ราคาร้อน เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง rov ผมขอแนะนำเพจพ่อมดเคเวอร์เพย์ที่มีผู้ใช้บริการมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม rov เพียงแค่ใช้ Open ไอ ดี ได้ส่วนลดจัดเต็ม ได้รับเคเวอร์คอยคูณสองตลอดเดือน สามารถนำไปใช้เป็นส่วนลดครั้งถัดไป สูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่โค้ดส่วนลด BeckGamer เพื่อรับส่วนลดได้อีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคเวอร์เพย์เท่านั้น ผมลาก skill หนึ่งลงไม่สุดทำยังไงนะฮะ ก็คือ คลิปเนี่ย ผมอะ ปรับ skill อยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าการปรับ skill ของผมเนี่ย ผมปรับยังไง ผมทำยังไงถึงจะถนัดมือ เพราะว่าตอนเนี้ยผมลองปรับ skill เป็นแบบเล็กดูนั่นเองนะผม อ่า ในคลิปนี้ผมปรับ skill เป็นแบบเล็กดูนั่นเอง แล้วก็เล่นลองเล่นดูว่ามันจะถนัดไหม เพราะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบปรับให้มันเล็กเนี่ย มันจะทำให้เราแบบไม่ต้องเอื้อมมือกด skill ให้มันไกลมากอ่าแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมาเนี่ยคลิปเนี้ยที่ผมเล่นไปเล่นมาเนี่ยเล่นไปเล่นมาแล้วไม่ถนัดนะฮะมันเหมือนแบบผมชินกับการแบบสะบัดนิ้วไกลๆแล้วฮะ ผมก็จะปรับกลับมาให้ใหญ่เหมือนเดิมนี่เองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าผมจะเล่นยังไงนะฮะอันนี้ผมจะเล่นแปลกๆนะฮะแบบ skill ไปบ้างไม่ไปบ้างนะแบบ เล่นไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่เลยนี่เองครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะตึงด้วยนั่นเองนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชม ลองดูกันเลยนะครับว่าผมเล่นเดินเกมยังไงนะฮะแต่ก็จะมีการปรับปุ่มบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ดูกันไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ โอเค ไปดูกันเลยฮะก็ฟาร์มจบล่างนะฮะจริงๆแล้วผมฟาร์มผิดนะฮะเกมนี้ อ่าผมผมฟาร์มไปฟาร์มมาผมเพิ่งนึกได้ว่าเอ้า มันต้องไปจบเลน Dark Slayer อ่าแล้วผมก็เลยขึ้นไปด้านบน เพื่อที่จะไป gank เลน Dark Slayer นะฮะเพราะว่าถ้าผมไปเล่นเลน Dark Slayer ผมว่าน่าจะ น่าจะโอเคกว่านะเออ เนี่ยเรียบร้อย หน้าตานี้เจอเป็นอิลูเมียนะฮะอิลูเมียซีซีค่อนข้างหนักเนี่ยตอนนี้แพนด้าแหลม นี่ไปไหนเนี่ย แล้วผม ulti ดักแพนด้าไง ตี โอเคตายเรียบร้อยเนี่ยผมจะแบบรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่อ่ะเออตอนนี้ผมเจอเป็นอิลูเมียนะครับแต่ว่าผมไม่ออกรองเท้ากันซีซีมาดูกันนะครับว่าผมเล่นยังไงนะฮะการที่เราไม่ออกรองเท้ากันซีซีเนี่ยมันจะเล่นกับอิลูเมียได้ไหมนะฮะ <laughs> โอ้ อย่างนี้คือเอาไม่ได้นะ ต้องไปเล่นเลนเลนกลางต่อ อย่างนี้เอาไม่ได้เพราะว่าเขาเห็น map เราได้ไงว่าเราจะเข้า red ไงถ้าเราไปตีต่อนี่อาจจะแบบ ตายก่อนที่จะได้ red นะฮะ ไปครับฟาร์มต่อไปนะฮะ ตีตีตี ฟาร์มไปเรื่อยๆตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับต้นเกม ตอนนี้ดาวผมก็จะอยู่ที่ประมาณนี่ฮะเนี่ยปรับปุ่มนี่ครับผมผมก็จะพยายามเลื่อนให้มันชินมือนะฮะ <laughs> ปรับปุ่ม เออตอนนี้ผมอยู่ที่ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ดาวนี่เองนะครับผมก็กำลังจะไต่กันมาเรื่อยๆนะฮะ เออประมาณนั้น แล้วก็โจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่ผมปิดไปนะฮะ เออหัวมันสั่นไงบางตาผมเปิดบางตาผมปิดนะแล้วก็แตะสัญญาณ ผมก็ปรับให้มันเป็นแบบกด minimap แล้วก็ติ๊กติ๊กได้เลยโดยไม่ต้องลากอ่ะ ไม่ชอบแบบลากอ่ะ <laughs> มันช้าแบบลากอ่ะ เออประมาณนั้นมา รอดูกันเลยฮะตรงนี้ เหมือนสลิมเขาจะไม่ออกมานะฮะ ก็เลยเลือกที่จะเคลียร์ creep ก่อนหืม creep ค่อนข้างบ่อย แล้วไปแล้วซานิด ไปแล้วฮะ บึ้ม แอบไว้ฮะ เอ้ย ตัวผมไม่แอบใช่ไหมเนี่ย นั่นไง <laughs> ตัวผมไม่แอบ เดินหลบเดินหลบเดินหลบก่อน แต่ไฟดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ จังหวะนี้ผมนัวไปฮึบ อือหือแต่โดนมูราด flicker มาตีนะฮะ จังหวะที่ผมเข้าไปงัดเนี่ยผมโดน stun พอดีด้วยนะครับมันก็เลยแบบเสียจังหวะนิดหน่อย แต่เหมือนฝั่งเราจะได้มาว่ะได้ไหมยิง ชิบ อือหือเอลสุโคตรแม่นนะครับผมโอเคเราเกิดมาใหม่กันแล้วนะฮะไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็เล่นตามๆเกมไปก่อนนะครับ จากที่ผมปรับมาให้มันเป็นอันเล็กนะรู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดมืออืมเดี๋ยวผมก็จะปรับเป็นแบบ อ่าเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วก็เลื่อนให้มันถนัดมือมันสามารถเลื่อนได้นะ skill อ่ะเออเผื่อคนยังไม่รู้ มันสามารถเลื่อน skill ได้ <laughs> เออประมาณนั้น มาออกคีสองอันแล้วก็เป็นโอมิอาร์เหมือนเดิมนะครับผมแต่นี่จะทำให้เราฟาร์มเร็วมากนี่มันจะติดคีบ่อย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเยอะไหม ทำให้เรารวยเร็วมากนะเราจะฟื้นเร็วมากนะครับ ค่อยๆฟาร์มไปนะครับผมตอนนี้ ก็ไปช่วยเพื่อนเอามังกร โอเค กลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิมครับ Let's go ส่วนใครอยากรู้อะไรก็เกี่ยวกับนาคอสลองถามถามกันมาได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ถ้าผมไม่ตอบในเม้นต์ผมก็จะมาตอบในคลิปถัดไปนะครับ นี่ไงแล้วผมสับ โยก เรียบร้อยเอ้ยแล้วผมไม่ได้คิว What the fuck แล้วผมไม่ได้คิวได้ยังไง อ้าวตายแล้วน่ะ อึ๊บ โอ้ยอิลูเมีย โอเค อิลูเมียไม่ให้กลับเอ้ยได้ไหมน่ะ ได้นะอย่างนั้นน่ะโอเคสวยครับ ใครที่แบบอยากรู้อะไรก็ลองถามมาได้นะครับผมเพราะว่าผมก็อาจจะแบบไปตอบในเม้นต์แล้วก็ถ้าบางอย่างไม่ได้ตอบในเม้นต์ผมก็อาจจะมาตอบในคลิปถัดไปนั่นเองนะครับ อืมใครที่ติดตามผมก็ ถ้าอยากถามอะไรก็รอฟังในคลิปถัดไปก็ได้นะครับผมก็อาจจะมาบอกนะฮะเออประมาณนั้นประมาณนั้น ไปฮะเอาบูแล้วก็เอา dark กับเพื่อน ค่อยๆตีไปนะค่อยๆตีไป อ่าตอนนี้เราก็ได้ dark แล้วแล้วก็ขึ้นไปเลนบนเนี่ยผมกด skill ไม่ติดจริงๆเมื่อกี้ผมกดหนึ่งสองหนึ่งนะแต่มันไปกลายเป็นหนึ่งหนึ่ง <laughs> เออนี่ผมกดหนึ่งสองหนึ่งนะแต่ว่ากดไม่ติด ลุยครับลุย ไปเหมือนซันนี่จะอยู่ด้านล่างแล้วตรงข้างล่างมีสองตัว อย่างนี้ต้องปิดหรือเปล่าอย่างนี้ต้องปิดหรือเปล่า โดดดักนะ หืมแต่มันไม่น่ารอดปึ๊บ ใช้ว่าทำซีซีเรียบร้อยเห็นไหมครับผมจะ เนี่ยมันแบบมันอันเล็กไงแล้วผมจะแบบว่าแบบ skill ไม่ค่อย smooth นะมันจะแบบ มันจะช้าๆมันจะดูขัดใจขัดใจไปหน่อยๆนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมดูท่านผู้ชมจะดูรู้เลยนะว่าแบบผมเล่นนาคอส ที่แบบตอนเนี้ยมันแบบมันดูแบบไม่ค่อยไวมันดูกึกกักกึกกัก เนี่ยผมปรับละ <laughs> ผมเลื่อนละเออประมาณนี้ แล้วผมก็จะเช็คนะฮะว่าแบบผมเลื่อนแล้วผมลาก skill หนึ่งลงสุดไหมนะครับประมาณนั้น อ่าเหมือนนี้จะยังไม่เข้ามือนะ ประมาณนี้ ชึบ อ่าผมก็จะเช็คดูนะว่าแบบ เออมันปรับมันโอเคไหมมันอะไรยังไง นะฮะ แต่เหมือนว่าจะโอเคแล้วตอนเนี้ย ก็คือตอนนี้ เข้ามือแล้วฮะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาครับ ตีป้อมไป เห็นไหมเข้ามือเลย วิบวับวิบวับเลย รวดเร็วว่องไวเลยนะครับผม นี่ลาก skill ไปนะฮะบอกเลยว่าแบบ ความถนัดความถนัดมือมีผลต่อการเล่นนาคอสมากๆเลยนะครับผมถ้าเล่นนาคอสแล้วไม่ถนัดมือเล่นแบบ เล่นแล้วมันขัดนิ้วอ่ะแบบว่าแบบนิ้วมันไม่ไปตามที่เราต้องการอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ มันจะเล่นนาคอสไม่โหดนะครับมันต้องแบบ นิ้วมันต้องแบบเคลื่อนที่แบบอิสระอะไรอย่างเงี้ยพิ้วๆมันถึงจะโหดนะฮะ เออประมาณนั้นนะฮะสำหรับนาคอสมาครับต่อไปเราได้ดาบคีย์แล้วก็ออกโบเคนเลยนะฮะ กด ulti กันซีซี ปึ๊บปึ๊บอ่าไม่ต้องไปปาดนะเมื่อกี้ปาดโดน skill เลยเมื่อกี้กะจะปาดแหละแต่ ตี ปึ๊บ ตีโอ้ยมันแข็ง ตีไม่เข้าเลยเฮ้ย นี่ไงตายซะ ตีไม่เข้าเลย <laughs> ติดเกาะขาว นี่ครับ แรงนะออกดาบคลีมาก่อนโบเคนมันทำให้แบบมันฟาร์มคลิปป่าเร็วครับมันทำให้รวยเร็วเฮ้ยเฮ้ยมูลาด มูลาดมูตริง เฮ้ย มันตีผิดทาง โอเค <laughs> ผมลาก skill ไปข้างหน้านะแต่ทำไมมันไปฝั่งโน้นวะ อันนี้แปลกๆอันนี้ไม่ใช่ หืมตีสองพัน ป่าเข้าไป ulti โอ้ป่าเข้าไปเอ้ย ตายเอ้า ผมไม่ได้คิว เฮ้ย <laughs> ผมตีเยอะอยู่นะพี่น้องชาวไทย ไม่ได้คิวได้ไงวะ เนี่ยครับผมบอกแล้วแบบ ถึงไม่คิก็แรงครับผมไม่คิก็แรง ถ้าคินี่คือสะดุ้งแต่ถ้าไม่คิก็แรงอยู่ดีเพราะเรามีทั้ง rune Onslaught แล้วก็เป็น rune Rampage นะฮะนี่ สุดๆนะครับผม ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะฮะส่วนใครอยากเล่นเจาะเกาะร้อยอยากเล่นคีสิบหกก็ได้นะฮะมันแล้วแต่คนถนัดนะครับ ประมาณนั้น
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อ่า สองพันสองด้านล่างเหมือนจะยังไง มันต้องลงไป เนี่ยครับเวลาโซโล่เราก็เล่นพยายามเล่นแบบตามแบบของเรานะ นี่ไง ulti ดักงัดตีเรียบร้อยคีสองพัน ไอ้ซีเนียลเขาลงแบบ ที่จะลงก็ลงว่ะ skill ก็เยอะเหลือเกินอิลูเมียเห็นไหมตอนนี้ผมเล่นแบบ ไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีเลยนะครับผมก็ สามารถหลบอิลูเมียได้อยู่นะครับถ้ากด ulti ทันนะ พยายามหลีกเลี่ยง skill มันหรือว่าพยายามหลบพยายามอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะพอไหวอยู่ แต่ถ้าใครไม่ได้ช่ำขนาดนั้นผมแนะนำก็ต้องออกนะครับไม่งั้นก็จะโดนซีซีจนตายนะฮะ <laughs> ถ้าแบบว่าอิลูเมียเขาแบบ เกมนำไงถ้าแบบอิลูเมียเขาเกมนำอ่ะ มันก็จะแบบ เราก็จะเล่นสู้ยากไงเออ ก็แนะนำให้ออกนะครับผมแต่นี่เราเราเกมนำไงอิลูเมียเขาเกมตามไง เราก็จะเล่นง่ายนะครับ ประมาณนั้นประมาณนั้น เอาเลยแล้วกันนะผม เฮ้ยให้มันโดดติด โดดอยู่กับที่เฉย ไม่ประเด็นคือ ซีเนียลเขาลงเลยอ๋อตายนะด้านบน เดี๋ยวนะพอปรับ skill มาถนัดมือปุ๊บอ้าวเหมือนเดิม เร็วเหมือนเดิมผมอยากลองปรับ skill เล็กเฉยๆไงอ่านี่มาแล้วไงปาด เห็นไหมไม่คิดก็แรง เฮ้ย ไม่ใช่ละนี่ไงโอ้โห อิลูเมีย stun โดนพอดีเกือบตายนะเมื่อกี้ ซานิกเกือบคลั่ง นี่ซานิกคลั่ง โอ้โหหอกไม่จ๋าอุ๊ย โคตรแรง เดี๋ยวนะปาดเดียวนะนะ เออ เออนี่ไง นี่ไงรองเท้ากันซีซีเออรองเท้ากันซีซีรองเท้ากันซีซีไม่มีแต่ว่าผมสวนเพราะผมมีเซเนียล ปาดตีตีตีแล้วโดนปาดเรียบร้อย ตายนะครับตายช็อตนี้โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะ แต่ที่ตายมานี่ไงได้สลิมมาด้วยแล้วสลิมทำไมมันอยู่ตรงนั้นอะ <laughs> สลิมอะไรอยู่ตรงนั้น แล้วมูราดจะมาปาดเอลซู เชอะเชอะ แล้วผมโดนปาดกูตายอีกวะเนี่ยโอ้โหมันแรงอะเนี่ยมูราดอะปึ๊บ อิลูเมียอีก นะฟาร์มคิดดูเลือดไป เฮ้ยมันเอาอเลสเตอร์เลยเหรอมูราด ยิงเข้าไป ตายไหมนะ มันจะไม่ตาย แล้วมันก็เข้าไปฟื้อฟื้อฟื้อปาดปั๊บเอ้ยแม่งหลบพอดี ปาดปุ๊บนี่ไงตายซะมันหลบพอดีอ่ะ เสียดายอยู่ตีตีหลบ ตีป้อม อี เรียบร้อยฮะ นี่ไงตายไป เราไม่ได้เซ็ตเคียวไปนะตอนนี้ ไปตอนนี้ผมพยายามจะจบบรานะก็เลย โอ้โหโดนมูราดสับไปนะฮะ ค่อนข้างแย่ อือหือ เดี๋ยวก็เกิดฟรี กะว่าจะงัดมูราดไงแต่มันหลบได้ <laughs> อ่าออกเคียวฮะ เออก็เจ็บ ไม่มี skill หลบแล้วไงเมื่อกี้มันใช้ไปหมดแล้ว รู้สึกว่าเล่นนานเหลือเกินสิบห้านาที เล่นไปเล่นมาเกมนานเฉยจากเกมนำๆรู้สึกเกมตึงเฉยเลยนะฮะเกมนี้ เฮ้ยเฮ้ย เราต้องรีบขึ้นไปแถวนี้ ตายไหมตาย ผมโดดไปที่เงาฟับปึ๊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 บอ้าวตายพอดี อย่างนี้ผมว่าได้ของ มีเซเนียลต้องมาด้วยเนี่ยฮึบ ต้องหลบทุกอย่างเลยเหรอวะเนี่ย มาให้เยน่าแทงแทงให้นะเราก็ตีไปนะ damage เราเยอะ เยน่าจะตายนะเว้ยเฮ้ยโอเค ได้คองมีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นนะฮะ กลับบ้านกลับช่องอ้าว ตอนนี้ไม่ได้กลับอ่ะ นี่ครับผม อันนี้คือผมแบบโทรศัพท์ผมเปิดสุดหมดเลยนะฮะก็คือเปิด soft light เปิดอ่า แค่เปิด soft light มันก็ต้องเปิดภาพสูงสุดแล้วใช่ปะเออประมาณนั้นแหละฮะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเวลาแอบพุ่มมันก็ดูเหมือนไม่แอบ มันจะเล่นยากๆหน่อยแต่แลกมาด้วยความภาพสวยก็จะแบบ โอเคหน่อยนะฮะแล้วก็โทรศัพท์ที่ผมใช้นะครับผมใช้แปดพัท นะครับผม iPhone แปดพัทนะฮะ แล้วก็มีพัดลมติดนะถ้าไม่มีพัดลมติดมันจะ เปิด soft light ไม่ไหวนะครับเพราะว่าเครื่องมันจะร้อนเกินนะต้องมีพัดลมนะครับ ประมาณนั้น ถ้าไม่มีพัดลมไม่ไหวเดี๋ยว ป่าเข้าไป โอ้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 มันสับอย่างนี้สับคลิปอย่างนี้ สับคลิปนี้ ก็สยอง ตีเข้าไปเอาเซเนียลได้คิวอีกแล้ว เฮ้ยมันเอาโอ้โห ฮึบฮึบฮึบป่าเข้าไปตายฮะ อุ้ยปาดทีเดียวติดเคียวเลยเหรอโอ้โหโดน flicker ย่ำกระหม่อมไปนะฮะคือปาดเดียวติดเคียวเลยเฮ้ย ได้ไหมน่ะ เพื่อไล่ไปนะเพื่อไล่ไปได้ไหมน่าจะได้หรอมั้งโดน flicker ย่ำกระหม่อมโดนมูลาดปาดไปโคตรแรงเลยเมื่อกี้นี่ไงอ่าไม่น่ารอด โอเคฮะช็อตนี้เหมือนจะเรียบร้อยโอเค เริ่มมาใหม่แล้วนะครับผม มาตอนนี้ก็เหลือเกิดอีกหนึ่งเกิด เกิดใช้ได้สองครั้งใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งฮะติดเคียวอีกครั้งหนึ่ง แนะนำเคียวไว้นะฮะ มูหลาดมูหลาดป่วนจัดเลยนะตอนนี้นะครับมูหลาดป่วนมาก ต้องหามุมเล่นตอนนี้ก็ต้องแบบดูอิลูเมียมันแบบแหลมๆไหมปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ ตีเข้าไปโอ้โหสี่พันเลยเหรอเมื่อกี้ แล้วผมป่าเข้าไปตีเข้าไป แล้วผมงัด เฮ้ยมันติดเคียวว่ะตีเข้าไปเรียบร้อยป่าไป เรามีเคียว โอ้โหมันยังเอาเคียวผมไปได้ไอ้นี่ แพนด้า ป่าอินไปสี่พันป่ามูหลาไปสามพันเก้า ตอนนี้ผม ไม่รู้จะออกอะไรนะครับผมก็เลยเลือกที่จะออกเป็นเกาะสะท้อนนะครับผม จริงๆก็จะออกเป็นแบบ ชีออฟลอสก็ได้นะฮะเอามาไว้กดกันตายหนึ่งทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นเกาะสะท้อนอะไรก็ได้นะแต่ว่า ขี้เกียจสับไปสับมานะก็เลยออกเป็นเกาะสะท้อนดีกว่า แล้วเหมือนจะได้คองด้วย นะฮะตอนนี้ แล้วก็ตีคองไปฮะ เรียบร้อยเอาอย่างนี้ตายนะ ชึบหน้าเขาเรียกว่าโยกหลอก แล้วก็เรียบร้อยตายไป คือมันจะมาตีผมไงแล้วผมก็ไม่ได้โดดไปไง แล้วมันก็ตุย สนิทบอกกูไปไหนไม่ได้เลยกูจะหนีก็หนีไม่ได้กูจะเข้าก็เข้าไม่ได้ นั่นแหละครับ ตัวมัน นาครอช ตัวมันเล่นสนุกฮะถ้าเกิดเล่นแล้วแบบเข้ามือเล่นแล้วถนัดมืออะไรอย่างเงี้ยตัวเล่นสนุกมาก รอฮะรอจังหวะดีๆรออิลูเมียเขาแบบ ใช้ skill อ่าน skill ว่ามันโยน stun ไปหมดหรือยังโยน stun ไปเท่าไหร่อะไรยังไง เออนี่ไงแล้วผมป่าเข้าไปแล้วป้าบโอ้โหติดเคียว ขอคนก่อนได้ไหมล่ะอ้าวจบไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ โซโล่แรงค์ของผมนั่นเองนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นยี่สิบสี่ดาวนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะไต่ขึ้นโซไป สักหน่อยแต่ไม่ต้องรีบฮะเรื่อยๆเรื่อยๆฮะเล่นเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องรีบมาก ประมาณนั้นโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปนี้ก็ bye bye ดูนี่เซเทมเราประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเคครับไปเจอกันครับ